ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2563 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท เลขที่ออก 831567 เลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท เลขที่ออก 264 และ 489 เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท เลขที่ออก 562 และ 582 เลขท้าย 2 ตัว รางวัลละ 2,000 บาท เลขที่ออก 24 ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ